สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง DMC News ในเวลาเช้านี้ค่ะ บ้านเอื้ออาทรเพิ่มสินได้จัดกิจกรรมในโครงการบ้านกัลยาณมิตร Change the World ที่สหกรณ์ออมทรัพย์บ้านเอื้ออาทรคลองถนน เขตสายไหม กรุงเทพมหานครค่ะ บ้านกัลยาณมิตรเอื้ออาทรเพิ่มสินเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมให้กับครอบครัวและชุมชน ซึ่งเป็นกิจกรรมในโครงการบ้านกัลยาณมิตร Change the World ณ ห้องปฏิบัติธรรม สหกรณ์ออมทรัพย์บ้านเอื้ออาทรคลองถนน เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร โดยมีพระอาจารย์สุประชัยภัทรชโย เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันคือ สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของพระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย หลังจากปฏิบัติธรรมเสร็จ พระอาจารย์สุประชัย ภัทรชโย ได้แสดงธรรมเรื่องการเดินทางไกลของชีวิต สิ่งที่สำคัญที่จะต้องเตรียมนั้นก็คือเสบียง เสบียงในที่นี้หมายถึงการสั่งสมบุญ หากบ้านใดหรือครอบครัวใดที่เศรษฐกิจในครัวเรือนนั้นไม่ดี แสดงว่าครอบครัวนั้นบกพร่องในการทำทาน การรักษาศีล และการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าหากครอบครัวใดอยู่เย็นเป็นสุข เศรษฐกิจภายในครอบครัวดี รักษาศีล ทำทานเป็นปกติ ครอบครัวนั้นก็จะเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าบุญเป็นเบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จค่ะ
ก็วันนี้ พระอาจารย์ก็ เทศสอนเกี่ยวกับ การ สะสมเสบียงนะครับให้ได้มากที่สุดในชาตินี้เพื่อที่จะเดินทาง ไกลในปรโลกนะครับผมแล้วก็เรื่อง วันเกี่ยวกับวันสมาธิโลกนะครับก็ต้นเหตุจาก ระเบิดลงสงครามโลกที่ ฮิโรชิมานางาซากินะครับ กำหนดให้วันที่6สิงหาเป็นวันสมาธิโลกแล้วก็ พระอาจารย์ก็ได้เทศว่า สันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้จากทุกคน เข้าถึงสมาธิหรือว่านั่งสมาธิกันทั่วโลกนะครับครับ
วันนี้ก็ได้มาฟังธรรมจากพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ก็เทศเรื่องก็คือหนึ่งก็คือเราต้องการอะไรในชีวิตนะครับ ให้เราเลือกมาหนึ่งข้อนะครับนะเสร็จแล้วพระอาจารย์ก็สรุปว่าถ้าเราต้องการในสิ่งที่ต้องการก็คือเราต้องสั่งสมบุญนะครับ เพราะบุญเป็นเบื้องหลังความสำเร็จนะครับ และพระอาจารย์ก็เทศเรื่องทานศีลภาวนานะครับนะฮะการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนานะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือพูดถึงวันสมาธิโลกนะครับก็คือสันติภาพนะฮะจะเกิดขึ้นนะครับก็เกิดจากสันติสุขที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา จากการที่เรามาปฏิบัติธรรมที่บ้านกันเนี่ยนะครับก็คือมาสวดมนต์นะครับแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ฟังธรรมจากพระอาจารย์นะครับก็จะเกิดสันติสุขกันเกิดขึ้นนะครับทั้งในประเทศเรานะครับแต่ที่สำคัญก็คือความสันติสุขที่แท้จริงก็คือตัวเราก่อนนะครับเริ่มจากตัวเราเองก่อนเราปฏิบัติธรรมแล้วเราเกิดความสุขในตัวเราเนี่ยแล้วเราก็จะขยายไปจากคนในทั่วโลกนะครับ
วัดพระธรรมกายซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน ได้จัดกิจกรรมบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ